วันนี้เราจะมาซ่อมในส่วนของการชาร์จของ Samsung นะครับ Samsung N5100 นะครับกับอาการชาร์จไฟไม่เข้านะครับผม เรามาดู วิธีการซ่อมกันนะครับผม เสียบชาร์จแบบปกตินะครับ ปกติ ครับ ชาร์จแบบปกติ ไฟจะไม่เข้านะครับ เราก็มาวัดไฟดูครับทีนี้ มาวัดไฟดู ที่ C ตัวแรกนะครับ C ตัวแรก C ชาร์จนะครับ ดูนะครับวัดไฟได้ 5.19 นะครับ 5.19 ครับผมนี่คือชาร์จไม่เข้านะครับ ชาร์จไม่เข้าวัดไฟได้ 5.19 นะครับผม ครับ เรามาดูในส่วนของการตัดปัญหากันครับ ตอนนี้ที่สงสัยก็คือสงสัยในส่วนของชุดชาร์จ นะครับ ชุดชาร์จของ USB ตัวนี้นะครับ ชุดชาร์จ สงสัยตรงชุดนี้นะครับ ครับผม สงสัยนะครับในตัวชุดชาร์จตัวนี้ครับ ตัวชาร์จเป็นแบบของ S3 นะครับ 9300 นะครับ แต่อะไรวันนี้ยังไม่มีครับผมเดี๋ยวรอไปก่อนนะครับ เราจะมาทำการในส่วนของการเช็คว่าชุดนี้เสียจริงๆหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ในการเช็คนะครับ ใช้ตัวอุปกรณ์นะครับ สายชาร์จแบบธรรมดานะครับ แบบธรรมดาครับผมแบบธรรมดาครับ ปักกีเข้านะครับ เราจะปักกี สายขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ เข้าตรงตำแหน่งของ C ชาร์จนะครับ ขอเรียกว่าเป็น C ชาร์จแล้วกันนะครับ C ชาร์จของตัวนี้นะครับ C ชาร์จ C ชาร์จนะครับ เข้าบวกบวกกับลบนะครับ ปักกีก่อนนะครับ ปักกีก่อนค่อยเสียบชาร์จนะครับ ปักกีก่อนค่อยเสียบชาร์จ ปักกีนอกนะครับ เป็นลบนะครับ ข้างในเป็นบวกนะครับ ครับ แล้วทีนี้เรามาทำการเสียบชาร์จดูนะครับ เสียบชาร์จดู <coughs> เสียบสายชาร์จดู ครับ ชาร์จเครื่องชาร์จเข้าปกตินะครับ แล้วเรามาวัดไฟดูครับ ความแตกต่างของมันครับ ค่าของปกติที่ขนาดชาร์จได้ชาร์จเข้าก็คืออยู่ที่ 4.70 นะครับ ค่าที่ชาร์จเข้านะครับ นี่คือค่าปกตินะครับ เรามาลองดูความต่างกันใหม่นะครับ ชาร์จปกติ ชาร์จแบบปกติ เครื่องชาร์จเข้า เครื่องชาร์จเข้า วัดไฟได้ 4.70 ในตำแหน่งของ C ชาร์จนะครับ เรามาดูตอนที่เราใส่ชุดของชุดตู้ชาร์จนี้เข้าไปนะครับ แล้วเรามาเสียบชาร์จดูกันอีกทีนึงนะครับ ชาร์จไม่เข้านะครับชาร์จไม่เข้า เรามาวัดไฟดูนะครับ ไฟที่ออกครับ 5.45 ครับ เราก็จะสรุปผลได้ว่า ตูดชาร์จช็อตนะครับตูดชาร์จเสีย ตูดชาร์จนะครับ ตูดชาร์จเสียนะครับตูดชาร์จตรงนี้เสียนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นทั้งชุดเลยก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนแค่เป็นเฉพาะของ USB เลยก็ได้นะครับผม โอเคนะครับขอบคุณครับ